กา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 
อะไรพี่
เร็ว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 
อะไรพี่
ทุกคนเหมือนมีคนแอบอยู่ในแคมป์อะเหมือนมีคนเรือนั่นน่ะไปรีบไปกลับไปดูว่ามันเอาอะไรของเราหรือเปล่า
นะ
เร็ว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 เฮ้ยกามันยกกระเป๋าไปแล้วนั่นน่ะ ตามตาม น้องพกาตามไปแล้วนะคะอุ้ย อ้าวรื้อของน้ำหมดเลยอะ นี่ไงมาอาบน้ำตรงนี้ก็ได้
ได้ตอนตอนเย็น
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะวันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆเข้าป่าอีกเช่นเคยนะคะแล้ววันนี้น้ำก็ไม่ได้มาคนเดียวมากับน้องพกาค่ะ
สวัสดีครับอยู่ผมพกาฟรีเดย์นะครับทุกคนวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะพี่น้ำก็มาเป็นเพื่อนผมผมก็ได้มาเป็นเพื่อนพี่น้ำนะครับผม
<laughs> โอเคทุกคนวันนี้น้ำก็พาเข้าป่าที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วแหละแต่น้ำก็ไม่บอกเนาะว่าเป็นป่าที่ไหนนะคะรอให้น้ำไปถึงที่หมายเนาะแล้วทุกคนก็จะร้องว่าอ๋อ ตรงนี้นี่เองโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะคะไปค่ะ
ครับ โอ้ยทำไมลมมาหนาวจังวะพี่น้ำ
คืนนี้หนาวแน่
นะ
ตอนนี้น้ำกับน้องพกาก็ เดินมาได้สักพักแล้วนะทุกคน ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะแต่ โอ้โห ตอนนี้บรรยากาศดีแบบดีสุดๆทุกคนเนาะ ลมแบบ เย็นๆนะพกาเนาะ บรรยากาศแบบดีสุดๆทุกคนดีกว่าที่บ้านอีกอะ ในป่านี่คือ ลมลมพัดมาตลอดเลยนะแล้วก็เย็นๆนะคะไม่ร้อนเนาะ แล้วตอนนี้ก็ น้ำที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ไป เดี๋ยวเราเดินกันต่อนะคะ ตอนนี้น้ำก็มาถึงแล้วนะทุกคนก็น่าจะคุ้นๆกันบ้างแล้วเนาะว่าเป็นที่ไหนนะคะนั่นก็คือบ้านต้นไม้ของเรานั่นเองที่พี่หนุ่มเคยสร้างไว้เนาะนู่นเลยผุพังหมดแล้วนะคะไม่สามารถขึ้นไปได้แล้วตอนนี้แล้วก็น้ำก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆตอนนี้ปลาเล็กปลาน้อยก็เต็มไปหมดเลยนะคะส่วนแคร่ของน้ำก็ยังอยู่นะทุกคนเห็นไหมเอ่ยนู่นแคร่ของน้ำยังอยู่นะคะนู่นเนาะอันนี้ก็
อากาศดีดีนะตอนนี้
แล้วก็ เมื่อกี้น้ำผ่านมาเนาะน้ำสังเกตนะคะเหมือนมีรอยคนมาแคมป์ด้วยนะทุกคนเห็นไหมรอยใหม่ๆเลยนะคะคงยังไม่นานนะน้ำรู้สึกเหมือนคนยังมาแคมป์ไม่นานนะคะเพราะว่าไม้ไผ่ยังสดอยู่เลย โอ้บรรยากาศดีสุดๆหลังจากนี้น้ำกับน้องพกาก็
บ้านต้นไม้เราก็จะข้างบนนู่นแล้ว เพราะว่าบ้านต้นไม้
จะพักผ่อนกันก่อนนะทุกคนนะ
โอ้
ขอนั่งพักกันก่อนนะคะ
ขึ้นไปทางมากแล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้
ทุกคนน้ำเย็นสุดๆน้ำบอกเลยว่าน้ำเย็นสุดๆตอนนี้น้ำถอดรองเท้าเดินเนาะ
ข้างบนข้างบนน้ำตกข้างบนนู่นนะครับ
โอ้ยเนี่ยเห็นไหมคะน้ำเยอะมากตอนนี้ เนาะส่วนน้องพกาของเราก็อยู่ฝั่งนู้นเลย โอ้บรรยากาศดีมาก
ใช่แล้วสินะบรรยากาศดี
นั่งพักตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปผูกเปลตรงนั้น เนาะ
บรรยากาศดีดี อื้อหือ โคตรเย็น อือหือ อือหือ
ค่ะหลังจากนี้น้ำก่อนน้องพกาก็เดี๋ยวจะไปเก็บข้าวของแล้วก็ผูกเปลนอนเล่นกันสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วน้ำก็จะถ่ายอ่าบรรยากาศแถวนี้ให้ดูนะคะแล้วก็จะผูกเปลกันทางนี้เลยเพราะว่าทีแรกน้องพกาบอกว่าจะผูกเปลทางนู้นนะทุกคนแต่ดูแล้วมันเดี๋ยวเพราะว่าแคร่มันเก่ามากแล้วถ้าเราไปเหยียบมันอะเราอาจจะร่วงลงมาได้นะคะเนาะโอเคไปค่ะเดี๋ยวไปผูกเปลกัน
แข่งปลุกเปกันไหมพี่
เอาเลย
หืม
ทำไมต้องแข่งด้วยอ่ะ
ไม่รู้แข่งแรงเลย หนึ่ง อันนี้หนึ่งแล้วนะพี่ พี่มาร์ทกี่ทีนะพี่
อ๋อ อ๋อมีหนึ่งว่า
พี่น้ำกี่ทีนะ
ฮะ
พี่มาร์ทกี่ทีนะ
เอากี่ทีละ จะให้มากี่ทีละ
ไม่รู้ว่าเราจะได้กินข้าวต้มกันหรือเปล่าพี่
ทำไมอะ
ไม่รู้ว่ามันจะแน่นอีกเปล่า
โอ๊ย ได้นะ ได้
ได้อ่ะ
ได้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 
อืมแน่นอน
สบาย
ได้ลูกโทษเลยนะ
อืม
คืนนี้ผมคิดว่าน่าจะหนาวนะ
โอ้ยมดเต็มเลยกาเปลียไม่เห็นเหรอมดเป็นก้อนเลย
เออใช่มดมดมันชอบขึ้นเป็นไรไม่รู้พี่
เออ
นี่
เปลหอมเกินไปเปล่า
มันไม่เกี่ยวปีหอมนะผมเก็บเสื้อผ้ามันก็ยังขึ้นอ่ะ
<laughs> เหรอมันมันหอมเกินไง
ใช่ มันไม่หอมนะมันกินไม้อ่ะพี่
กินมาก เป็นไง สบาย
สบายดีมากพี่
เย็นเนาะ
ใช่เย็น
ตอนนี้เราสองคนก็นั่งพักกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำจะ ไปถ่ายบ้านต้นไม้ใกล้ๆให้ทุกคนดูเนาะว่า สภาพมันเป็นยังไงเนาะ แต่ว่า มันขึ้นไม่ได้แล้วทุกคนมันผุพังหมดแล้ว แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ที่ตายไปเนี่ยมันไม่ยอมล้มสักทีเนาะ ถ้าล้มเนี่ยเราสามารถที่จะทำบ้านต้นไม้ใหม่ได้นะคะ แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้อันตรายนะ ถ้าเราจะทำเนี้ยมันไม่คุ้มกันนะกับต้นไม้ใหญ่เนี่ยดูดิ มันตายแบบทั้งต้นแต่มันก็ยัง ไม่รู้มันยังอยู่ได้ยังไงเนาะทุกคน มันก็ไม่หักสักที โอเค เดี๋ยวน้ำไปถ่ายให้ดูนะคะ น้ำคิดว่าที่เนี่ยมีคนมาประจำนะทุกคน เพราะว่าน้ำไม่เห็นเนี่ย อย่างที่ที่พักที่เราไปผูกเปลเมื่อกี้เนาะ มันก็เป็นรอยแบบยังไม่นานมาก แล้วก็ตรงนี้อีกทุกคนเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม น้ำคิดว่ามีคนมาค้างบ่อยนะที่เนี่ย
มี
อ่าฮะ
คนมาหาตกปลา
อ่า
แล้วมาหาสวิงปลาแล้วมานอนที่นี่ก็มีนะ
<laughs> เพราะว่ามันมีร่องรอย คนมานะ แล้วน้ำรู้สึกว่ายังไม่นาน พอ โอ้โห ทุกคนปลาเยอะมากๆ เนี่ยเห็นไหมมันมีรอยอันนี้ด้วยเหมือนมีคนมา
โอ้
ตกปลานะ
ใช่มีคนมา
เนี่ยยังมียังมีเหยื่ออยู่เลย
ใช่
แล้วก็มีน้ำตกเล็กๆนะคะนี่ ส่วนบ้านต้นไม้ของเราก็ผุพังไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ นี่เดี๋ยวน้ำไปถ่ายใกล้ๆให้ดูดีกว่า
นี่ตรงนี้น้ำตกลงมาสวยมากๆทุกคน
ใช่สวย นี่บ้านต้นไม้ก็ผุพังลงมาหมดแล้ว แค่เคยถล่มลงมาแล้วนะคะ ตอนนี้ต้นไม้ใหญ่ของเราก็ยังคงอยู่ยังไม่ตายนะคะ สงสัยมันจะล้มยากสักทีเดียว
ตอนแรกอ่ะเออน้ำนะ น้ำลึกเออน้ำน้อยกว่านี้นะตอนแรกอ่ะ
ทำไมอ่ะ ใช่น้ำน้อยมากๆเลย
ใช่
น้ำน้อยเฮ้ยตาเหมือนมีคนมา ได้ยินเสียงรถป่ะ แอบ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 
มา คนมาบ่อยนะเนี่ยพี่
อ่า
เนอะ
เนี่ยทุกคนน้ำ เขาขับไปนู่นเลย
ดูนะ
ตรงนั้นก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆนะคะทุกคน
โอ้ บ้านต้นไม้เนี่ยพังหมดเลย
แต่น้ำก็อุ่นใจนะ อย่างน้อยก็มากับน้องพกา ก็ยังอุ่นใจ
อืม
ส่วนบ้านต้นไม้ของเราก็ผุพังไปหมดแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูน้ำตก
นี่เลยบรรยากาศนะคะ
ที่นะ แบบนี้
ตรงนั้นก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆนะทุกคน สวยงาม นะคะ ส่วนน้องพกาของเราก็อยู่ฝั่งนู้นเลย นะคะ โอ้ยจ้าน้ำตกสวยเนาะ นี่ไงมาอาบน้ำตรงนี้ก็ได้
ได้ตอนตอนเย็น
นะ กลับยัง
ฮะ
กลับยัง
โอเคกลับดีกว่า
เดี๋ยวกลับไปทำกับข้าวอีก
โอเคโอเค
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกันเนาะ น้ำก็มาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูแล้วเนาะบรรยากาศดีสุดๆเลยนะคะหลังจากนี้น้ำก็จะกลับไปทำกับข้าวแล้วนะคะทุกคนกลับไปหุงข้าวนะคะเนาะ เพราะว่า ในป่าเนี่ย มันจะมืดไวแล้วก็หนาวด้วยแล้วก็เย็นด้วยเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วนะคะทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะโอเคไป กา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 
อะไรพี่
เร็ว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 
อะไรพี่
ทุกคนเหมือนมีคนแอบอยู่ในแคมป์อะเหมือนมีคนเลื้อนั่นน่ะไปรีบไปกลับไปดูว่ามันเอาอะไรของเราหรือเปล่า
นะ โอ้ยโจรโจรโจร
เร็ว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 เฮ้ยกามันยกกระเป๋าไปแล้วนั่นน่ะ ตามตาม ทุกคนมีคนมาที่แคมป์อะไม่รู้เอาอะไรไปบ้าง น้องพกาตามไปแล้วนะคะอุ้ย อ๋อรื้อของน้ำหมดเลยอะ หมดเลยทุกคน อุ้ย หมดเลย เดี๋ยวน้ำจะดูนะคะว่าอะไรของน้ำหายบ้าง ตอนนี้น้องพกาก็ตามไปแล้วนะคะทุกคน น้องพกาตามไปแล้วเนาะ น้ำรู้สึกของน้ำเนี่ย ข้าวของจะหายหมดเลย กับคุ้งกับข้าวหม้อเมื่อหายหมดเลยนะคะ หายหมดเลยส่วนของน้องพกาเนี้ย โดนยกไปทั้งถุงเลย ยังดีนะที่ไม่เอาไอ้นี้ของน้ำไปพายแบง หายหมดเลยทุกคน ไม่เหลือของกินหายหมด ไม่เหลือสักอย่าง ไม่รู้ว่าน้องพกาจะตามทันหรือเปล่า มีน้ำอยู่นี่ มีน้ำยังอยู่นะคะโชคดีมากๆกาเป็นไงได้คืนเปล่า
อะไรพี่
ได้คืนเปล่า
ไม่ได้คืนเลยเลยตังค์ไม่ถามพี่
รอ
มันขโมยกระเป๋าผมไป ข้างในมีเผาบุ้งเผาแบงอยู่พี่
โอ้ ของกินกระเป๋าพี่หายหมดเลยหม้อเมื่อหายหมด เอาไงเราคงไม่ได้แคมป์แล้วแหละ ทุกคนตอนนี้กระเป๋าน้องพกาก็หายส่วนของกินในกระเป๋าก็น้ำก็หายหมดเลย ไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้นะ ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลย
มันวิ่งไวมากเลยเหรอ
ใช่ มันใส่หมวกอะไรก็ไม่รู้พี่
อืม อีโม่งอะดิมันใส่อีโม่งอะดิไม่ให้เราเห็นหน้าดิ
ใช่
เราจะเอายังไงต่อเนี่ย เราก็ต้องเก็บข้าวของเนาะ
ดูพี่พี่ เหลือแต่เปอย่างเดียวไม่เหลือ
เออฮะอุ้ยตกด้วยเออ เฮ้ยมันถอดเปลฉันด้วย ทุกคนมันแอบถอดเปลด้วยนะ
นี่
มันคิดว่ามันจะเอาเปลแน่ๆเลยน้ำคิดว่า
ดีนะที่พวกเรากลับมาไวกว่านี้
อ่า
ถ้าไม่หวานนี้เปแล้วก็ นี่ก็หายหมดเลยดิ
อ่า
อูพี่น้าแม่กระเป๋ายังรอดอยู่นะครับแบบผมนี่ โดนโจรขโมยไปแล้วนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้นึกว่าไอ้นี้หายถ้าหายนี่ตายแล้วเรากลับไม่ได้เลยนะ โอเคทุกคน
ไป กลับดีกว่าพี่
สงสัยเราต้องเก็บของสงสัยน้ำกับน้องพักกาต้องเก็บของแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะคะ
มันขโมยไปได้ยังไงก็ไม่รู้
ตอนนี้น้ำกับน้องพกาก็เก็บข้าวของเสร็จแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเราสองคนก็ไม่น่าจะแคมป์ได้แล้วแหละเพราะว่าข้าวของหายหมดแล้ว เนาะ ส่วนกระเป๋าน้องพกาก็หายไปเลยนะคะตามไม่ทันน้องพกาบอกว่าตามไม่ทัน
วิ่งไวมากพี่พี่
ของกิน เอ่อของกินในกระเป๋าหม้อเมื่ออะไรแบบนี้หายไปหมดเลยนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะแคมป์ได้แล้วคือคืนเราแคมป์ไปเนาะมันก็เสี่ยงนะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านเลยดีกว่านะคะทุกคนถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะไป